สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่อยากพูดซ้ำ ห่วงทั้งเขาและตัวเอง เวียร์ ศุกลวัฒน์อุบตอบสาวในรูปใช่แฟนไหม ตอนนี้หัวใจสีชมพูดี ขอพื้นที่ส่วนตัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบแล้วสาวในรูปใช่แฟนใหม่ไหม ตอนนี้หัวใจสีชมพูดี ไม่อยากพูดซ้ำ ขอพื้นที่ส่วนตัว ห่วงทั้งเขาและตัวเอง ถูกขาเมาส์จับตามองแบบไม่กระพริบ หลังมีภาพนักแสดงหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวปริศนา ระหว่างนั่งกินข้าวด้วยกันออกมา จนโดนโยงข่าวเมาส์ move on ไว ซึ่งฝ่ายชายก็ออกมาเปิดใจผ่านสื่อแล้วว่า ก็ไม่มีอะไร เห็นยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ ไม่เคยปิดบัง แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย ส่วนเรื่องหัวใจมีความสุขมาตั้งแต่เกิด ล่าสุด 11 กุมภาพันธ์ 2565 นายเอนเตอร์เทน มีการเผยบทสัมภาษณ์ของเวียร์ ศุกลวัฒน์อีกครั้ง ระบุว่า จริงๆ พูดไปหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไร วาเลนไทน์เหงาไหม ก็ปกติ ทุกวันเป็นวันที่ดี ไม่เจาะจงวันสำคัญ ทำทุกวันให้เป็นปกติ มีความสุขเต็มที่กับชีวิต ช่วงนี้ไม่ค่อยเครียด ตอนนี้แฮปปี้ดี ส่วนเรื่องร้านอาหารโพสต์รูป เวียร์ขอไม่พูด ไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่น ส่วนตัวไม่ได้ดู feedback อะไร เมื่อวานพูดไปแล้วว่า ตนก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ ใช้ชีวิตปกติทุกอย่าง ทุกคนเห็นจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในหรือนอกวงการ ทุกคนควรมีพื้นที่ส่วนตัว ตนคงไม่เข้าไปวุ่นวายพื้นที่ของใคร แบบที่ไม่ได้อยากให้ใครมาทำกับเรา แต่ตนอยู่ในที่สว่าง ก็พร้อมจะให้คนเข้ามาพูดคุย เข้ามาขอถ่ายรูป แต่กับบางคนต้องให้พื้นที่ส่วนตัวเขา เขาไม่ได้อยู่ในวงการ เขาอาจจะงงว่าสังคมของเวียร์เป็นแบบไหน ควรต้องให้พื้นที่ส่วนตัวเขา หลังมีภาพและข่าวออกมา ก็ไม่ได้คุยกัน พื้นที่ตรงนี้เวียร์ดูแลเอง ปกติแล้วถ้าแฟนคลับอยากจะขอถ่ายรูป ก็เข้ามาขอดีๆ ถ้าวันนั้นอารมณ์ดีมีความสุข เวียร์ก็จับมาเซลฟี่เองเลย มนุษย์ก็คือมนุษย์ บางครั้งก็อยากไปพักผ่อนส่วนตัว ถ้าเหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อย เดี๋ยวเจอกันงานหน้า ถามว่าสถานะของผู้หญิงในรูปใช่แฟนไหม เวียร์ตอบว่า ผมว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า หัวใจของผมตอนนี้สีชมพูดี แข็งแรงดี ยังไม่ได้ป่วย มีความสุขดีครับ ผมไม่ได้รู้สึกเครียดที่เวลาไปไหนมาไหน แล้วคนจับตามอง แล้วต้องมาตอบ แต่แค่ไม่อยากตอบหลายรอบ เมื่อวานพูดไปแล้ว ไม่อยากพูดซ้ำไปซ้ำมา ห่วงทั้งเขาและห่วงตัวเองด้วย พยายามทำให้ดีที่สุด ด้วยความที่เราเป็นคนในวงการ จริงๆ ไม่เกี่ยวกับว่าในหรือนอกวงการ หรือทำอาชีพอะไร แต่ควรคำนึงถึงความเป็นส่วนตัว สิทธิส่วนบุคคล และควรจะให้เกียรติกันครับ ส่วนในอนาคตถ้าโดนแอบถ่ายจะฟ้องไหม เวียร์กล่าวว่าไม่ฟ้องครับ ผมไม่เคยฟ้องใคร ไม่เคยว่าใคร ทุกคนมีสิทธิ์ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำได้แค่ไหน บางคนรู้ว่าควรหรือไม่ควร แต่บางคนก็ทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ผมไม่เคยตัดสินคนอื่น แต่ในเมื่อมีภาพหลุดออกมา ก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องมาตอบสื่อ เราห้ามไม่ได้ แต่แก้ไขได้ ไม่มีอะไรต้องเหนื่อยใจ ไม่มีสคริปต์ อยากถามอะไรก็ถามผมมาได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ